สร้าง
ตาก็เจ้าจะจัดการเองแล้วบัด
เออ
เอามายอดต้นพี่บัด
มามายกตัว
สวัสดีครับพี่น้องนะครับวันนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับ By ท๊อปคนเดิมครับ มื้อนี้ By ท๊อปจะพาพี่น้องไปเบิ่งประเพณีอีสานบ้านผมครับพอดีพี่สาวของ By ท๊อปเพิ่นจะสร้างบ้านใหม่นะครับมื้อนี้ By ท๊อปจะพาพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งกับเพิ่นว่าหยังก็พิธี พิธี อ่าตั้งเสาเอกเสาโทครับ เป็นจั่งใดนั่นเดี๋ยวเราไปติดตามเบิ่งพร้อมกันครับ อีเปาเรียกร้องให้เลยพี่น้อง เบิ่ง เรียกร้องดีขนาดเบิ่งมัน ถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้ไปกันเลย นี่ครับ นี่จะเป็นบรรยากาศหน้างานครับ พื้นที่บ้านที่ก่อสร้างประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรครับ นี่ครับ ตอนนี้ทางหจก.เพิ่นเข้ามา เอ่อ เข้ามาขุดหลุมเสานะครับขุดหลุมเสาแล้วนะครับ แต่ว่าอั่นฟ้าฝนพี่น้อง ตกดีเป็นตาหน่ายครับ เบิ่งครับ น้ำเกือบเต็มหลุม แต่ละหลุมก็ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ ตอนนี้ ทีมสร้างกำลัง เอ่อ เอาน้ำออกจากหลุมครับ หลุมที่จะทำการ วางเสาเอกเสาโทนะครับ นี่เป็นเครื่องนะครับ เครื่องความเชื่อของแต่ละ ของแต่ละภาคนะครับ บ้านผมก็จะมีนี่นะครับ คันผู้เฒ่าเอิ้นเพิ่นก็จะเอิ้นอิหยังก็กล้วยอ้อยสร้อยปีนะครับ จะมีไทรมีรอบนะครับ เพิ่นว่าเอาโชคเอาชัยนะครับ นี่ครับ ในไทรนี่ ก็สิมี อ่า การใส่เงินเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ หมู่บ้านใดนะครับ ที่ เป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของไทบ้านนะครับ แล้วก็จะมีต้นกล้วยต้นอ้อยนะครับ แล้วก็ที่อยู่ในอยู่ในไทรนะครับ กับอยู่ในรอบนะครับ ก็น่าจะเป็นพวกใบยอใบคูนนะครับ ที่ที่อยู่ในหั้นนะครับ แล้วก็เป็นขันห้านะครับ ขันห้านี่พี่น้องเราเห็นว่าครับ นี่ครับ อันนี้คือหอเทียนเด้อพี่น้องนี่อันนี้คือหอเทียนนะครับ อันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะครับสำหรับสำหรับ เอฟ ซี ผู้ใดนะครับ ที่ได้เข้ามาชมในช่องของ By ท๊อปนะครับเนาะก็แลกเปลี่ยนกันนะครับผม อันนี้ในนี่ก็จะมีมีมีใบใบกล้วยพร้อมนะพี่น้อง อันนี้นะครับ ใบกล้วยนะครับ ทุก ทุกทุกอย่างนะครับ มันก็จะมีความหมายในตัวของมันนะครับ เดี๋ยวถ้าผมได้ความหมายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาบอกสู่ฟังใหม่เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามช่องผม ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องเสียงเป็นส่วนใหญ่ครับ แต่ก็จะมีเรื่องก๊อกแก๊กนะครับ เข้ามาให้ชมนะครับ ตรงนี้จะเป็น จะเป็นคัน พวกที่จะมาเหล็กเหล็กปอกที่มันมัดไว้ถ้าถ้าเฮ็ดเสาเฮ็ดคานนะครับ อันนี้นะครับ
เอาอีก เออเออ เอาอยู่หันละจานเออ เออ อันนั้น โอ้ยเลยเงินน่ะ ถือเออง่ายเอาแล้วมันตา เดี๋ยว
ตาอยู่ไสล่ะตา
เอาเลยวันเอา